สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้พามาเบิ่งวิวด้านบนพี่น้อง มื้อเป็นวันหยุดหลายๆคนเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ ตรงกับวันที่สามสิงหาหกแปดจ้า เบิ่งอากาศรถพี่น้องฮ้อนพดโพบอกเมียบอกเขียบฮ้อนฮ้อนอากาศจังไหนมาฮ้อนคักแท้จ้า แล้งแล้วล่ะพี่น้องคิดว่าแล้งแล้วฝนคือสิบ่ตกอีกดอกจ้าอากาศแบบนี้ ทางสาวบ้านนาเขาตายเบิดแล้วเด้พี่น้องมีตาหญ้าอ้อยต่อยฝนบ่มาเลยจ้า เอาเป็นจังไดเนาะทางใดก็ส่งข่าวในเด้อค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้เป็นตัวเลขของลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน งวดวังหันเข่าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเลขแลนเพิ่นแต่เลขจับคู่พลาดจ้า เพิ่นให้เลขแปดกับเลขห้าออกแปดห้าสองข้างล่างออกห้าศูนย์ถ้าผู้ใดแลนจังใดกะได้เงินจ้ะ สำหรับตัวเลขลุงส่งนี่เดินดีอยู่บ่หลุดเด้อพี่น้องสำหรับเลขวิ่งและเลขจับคู่งวดก่อนปุ่นกับเลขจับคู่กับเขาที่หกสองสองหก ค่ะกะตามนั้นเนาะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดละจ้าสาบนากะนำมาแบ่งปันคือเก่าทั้งลุงส่งกะนำมาแบ่งปันเป็นแนวทางจ้าพิจารณาจอบซ้อมมักกะจัดขัดกะผ่าน ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ หรือผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน ทักทายมาได้เลยจ้าเมนใต้คลิปมาก็ได้เนาะค่ะถ้าอยากแบ่งปันบ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันเลขบอกบุญคือลุงส่งนี่จ้ะ กะนั่นแหละค่ะร่วมด้วยช่วยกันสายบุญจวดๆเนาะสาบนากับปัก เบอร์โทรลุงส่งให้อยู่ค่ะถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะติดต่อทางลุงส่งได้โดยตรง เนาะค่ะโทรสอบถามเพิ่นได้โดยตรงเลยเด้อค่ะซอยกันบาทสองบาทได้เบิดค่ะเพราะมันเป็นบุญใหญ่เนาะพี่น้องคิดว่าบ่แล้วเสร็จง่ายดอก สะสมแต้มบุญไปค่ะ เอาพี่น้องคะบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะไปเบิ่งว่าลุงส่งส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาบานานางเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง แล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลังว่างวดว่างหันเดินดีจังไดไปจังไดมาจังไดค่ะแม่นผู้พลาดเนาะค่ะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า เอาค่ะเดี๋ยวสาบานาจะทวนตัวเลขของลุงส่งให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะผู้ใดอ่ะพลาดจ้ะตามนี้เลยค่ะเลขลุงส่งงวดว่างหันให้แปดกับห้าพี่น้องแปดไปอยู่ดอกร้อยห้ามาอยู่หลักสิบเนาะค่ะออกแปดห้าสองลุงส่งจับให้หาแปดแปดห้าพี่น้องเอ้ยเสียดายหลายเอาตามต่อจ้ะลุงส่งก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาบานาฝากพี่ตอนน้องแล้วกะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อตัวเลขของลุงส่งเป็นตัวเลขบอกบุญจ้ะร่วมด้วยช่วยกันนี่ ลุงส่งก็ยังส่งมาให้เบิ่งคือเก่าค่ะร่วมด้วยช่วยกันเด้อพี่น้องจ๋านี่ เชิญร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดป่า วังวิโมกข์ถ้าอ่านบ่ผิดเด้อจ้ะนี่ วันที่ยี่สิบสี่สิงหานี่จ้ะ ก็ยังกำลังเป็นรูปเป็นร่างนิดหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ายังบ่ ได้หยังได้แต่เสาพี่น้องนี่ ประมาณนี้เนาะลุงส่งส่งมาให้เบิ่งจ้ะเอาตามต่อจ้ะก็ตัวเลขของลุงส่ง รัฐบาลไทยออกวันที่ เสาร์วันเสาร์ที่สิบหกสิงหานี่ลุงส่งก็สิส่งมาแบบนี้คือเก่าทุกงวดลุงส่งสิกำกับพร้อมว่าออกวันวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันที่เท่าใดเนี่ยก็สิลงเขียนกำกับแบบนี้เลยจ้ะ รัฐบาลไทยลุงส่ง วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องหนึ่งกับแปดจ้า หนึ่งกับแปดติดไว้จังใดก็ได้เงินจ้ะ ถ้าหนึ่งมาจะมาหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้า ถ้าแปดมาจะมาสองแปดสามแปดห้าแปด โอ้ยบักสองแปดวังหันพี่น้องเอ้ย จ้ะเอา กะลองพิจารณาเบิ่งสองแปดนี่เฝ้าไปจับไว้เด้อพี่น้องเขาโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอน สำหรับสามตัวจ้ะสามตัวลุงส่งจับให้แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งเก้าและแปดสองแปด เอาบ่แน่เด้ค่ะสามตัวนี่อาจจะสามตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งหรือว่าจะสามตัวท้าย หมุนสองเทียก็ได้พี่น้องจับเบิ่งค่ะอันนี้ก็คือตัวเลขลุงส่งที่ส่งมาเนาะค่ะตั้งแต่ตอนงวดเลขออกปุ๊บลุงส่งก็ส่งมาให้ปั๊บแต่ว่าสาวนาก็เพิ่งได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนก็ถือว่าสถิติของลุงส่งเดินดีเด้อค่ะเลขวิ่งเลขจับคู่ก็เดินดีตลอดแต่ว่างวดนี้คือเลขจับคู่พลาด เขียนใส่กระดาษให้ชัดๆจ้ะ ลุงส่งในงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดตามนี้เด้อจ้ะวิ่งบนล่างไปที่หนึ่งกับแปดจ้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองแปด สามแปด ห้าแปด สามตัวแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งเก้าและแปดสองแปดจ้ะ เพิ่นสิเน้นให้ขีดเส้นใต้ให้หนึ่งสอง สองแปด สามแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเน้นสี่คู่ จ้ะ หนึ่งสองนี่เขากลางโครงการคนละครึ่งแท้สิบสองสิงหาจ้ะอันนี้สองแปดนี่ก็เขาโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอนยี่สิบแปดวันเกิดรอสิบจ้ะอันนี้ของอ่าวันแม่อันนี้วันเกิดรอสิบนี่แหละค่ะสองตัวนี้เฝ้าไปจับไว้ค่ะจังได้เขาโครงการคนละครึ่งแท้แน่นอนค่ะ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเปรียบเทียบกัน กับงวดบางหันจ้ะสิได้ตัดสินใจง่ายๆผู้ใดสงสัยอย่างหรืออยากสอบถามลุงส่งได้โดยตรงกับศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้า โทรหาลุงส่งได้โดยตรงจ้ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ทักทายลุงส่งได้โดยตรงเลยเด้อพี่น้องจ้าเลขวิ่งลุงส่งจังใดก็บ่ขาดทุนดอกพี่น้องตอนผู้ใดทุนหลายๆเรียนเอาโลดจ้ะจังใดก็มีให้เฮแท้แน่นอนบ่บนล่างก็เตกสนั่นทั้งสองตัวคืองวดบางหันทั้งแปดทั้งห้า จ้ะ แต่ผู้ใดวิ่งหานี่ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้จ้ะ เอาลองพิจารณาจบซ้อมเบิ่งจ้า สำหรับตัวเลขลุงส่ง แนวทางเด้อพี่น้องสูตรหวยคำนวณจ้ะ เอาจะให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเอาจ้า ลุงส่ง สิบหก สิงหาคมหกแปด ขอบบุญขอบคุณลุงส่งเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี แฟนช่องทางสาวบ้านนา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆรวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเอนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง